บ้านนายแก้วนี่อย่าโม้ซักเตอร์นะแข็งหน่อยแล้วนะ
ในแก้วว่าน้ำมาอย่างฮะ
<laughs> น้ำมะขาม นอนนะ วันนี้จะได้ทอดกฐินสันทางใจก็มาตึงพ่อตึงแม่พ่อมาใจก่อนตึงคนนะเท่านะคนแก่จะได้นะเผยแผ่ดังส่วนบุญกุศล เจ้าเคยวันนี้ก็มีการมีงานนะสัทธนวงวันมาช่วยกันนะจ้านักนะปานะกันมาเต็มวังเต็มวัดบ่มีนะภัยครับจัดกฐินเป็นตาน บอกว่าดับบ้านนะเดือดับบ้านไตละปั้นเอาใจใส่มาช่วยอยู่ในการของนะแปลงใจละคือมันใส่เบิกมานะเหมือนดวงตะวันที่โผล่ขึ้นขอบฟ้า เรากับแก้มพร้อมเนาะวันนี้เนาะ แล้วจะจวนสะเธอต้องหน้าลาย ตัวอ่อนนะ วันนี้นะอีนะปีน้องได้มากันสร้างนะกุศลนะข้อกระตังลุ่มนะขออย่าได้นะมาดูนะเปิ้ลมาข้อกระตังบนนะขออย่าได้นะมาทานะสันทานะเปิ้ลมาสร้างนะขอบุญกรรมจูนะอุดหนุนเป็นคืนขึ้นนะสู่ฟ้า ผู้ตานบ่ได้โต๊ะกระต่ำเจ้านะเปิ้ลมาโคกนะเขาออกไป เอาปุ้นเห็นนะเพตอพี่น้อยจะส่งเสียเพียงยกนะเกากะตีตามนะขึ้นไปตามมาตีสูงเปิ้นแม่นะโคกเขาว่านั่งนะไว้นั่งเอาบุญโมทนากุศลกับสิบสาวเจ้าบ้าน ขออย่ามี มานที่ไหนมาถูกนี่แหละน้อง กอง แหละนาง วันนี้อากาศร้อนนะกินต้องดื่มเย็นๆกันก่อน
อากาศมันจะฮ้อนบ่เป็นอย่างไงคะแนนแปลงใจจุ่มใจเย็นเจ้าเนาะ
เจ้า นายมอนกับเย็นนะได้นะแม่แกนะแม่งานของพี่น้องนะวงมานะท่านนะเสร็จนะแล้วรถนะจ้างนะปีนะจ้างนะโซจะรอยโหดนะปันโหดนะก้อยแปลงใจดีนะก้อยวิ่งใจตั้ง แปลงใจ นี่ นิ่มเตียงแล้ ก็จะเตรียมน้ำแม่ยาย เอาแล้วเนอะผมพอแล้วครับ
จะไปไหนเจ้า
เมื่อกับซอแล้วเหรอ
เพราะว่าไป
จะสู่ซอต่อเว้ย
นาย
มาฟ้องก็หลอนเอากับนายเนาะ
เวลายามเจ้าสอนเรื่องกินเรื่องตาลคนเฒ่านั่งฟังคนหนุ่มซ้ำบาทชอบกินตอนจบเราจะมีก้าเข่ากับศอกไอ้สลิดอย่ามอบเจ้าจะมอบกีบห
โอ้กับตัวไอ้เจือป่อไอ้มาดูเนี่ย
ู
ป่อไอ้มาสลิดเดี๋ยวหรอ
พ่อไอ้เป็นไผเจ้า
ไอ้ป่อไอ้นะครับเป็นผัวไอ้แม่
ม่วนเล่นจะสอนเรื่องโบคนหนุ่มซ้ำกะจะเงาจะสอนเรื่องเก้าคนเท่ากับบรรลุ พวกกะมาบอกคือสอบต่อสอบปึ๊บตัวใจปันนึกจะกึกอย่างใดดีฟังกำบาปจะได้อดหลับเก้าฟังธรรมตัวเจ้าได้กินข้าวกับแกงปีฟังกำขี้เหล้าจะได้เขย่าเวทีบ่มีก้อยมีปีปอยบ้านที่กะ
โอ้วันนี้มันต้องเขย่าเวทีเนอะ
เนี่ยอย่างเจ้า
มันพึ่ง มันแปลงดีขนาดนี้
ถามมาตรฐานเนาะ
หัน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 
มาแล้ว เมื่อยามกินข้าวไงจะสอง
ขอบคุณครับ
คนเท่ากินตอนจะเล่าเฮ้ยขี้เหล้าไข่ห
แม่ชื่ออย่าง แม่บุญยัง
ู
ฮะ แม่บุญยัง แม่บุญยัง แม่ผู้ใหญ่ เอาแม่ผู้ใหญ่
โห เลมีขาวกับมีดำกับมีเทามีโลกมีนรกจะต้องมีสวรรค์สิก็มีคูหมูกับมีมันสอนเรื่องศีลธรรมได้ฟังกันแต่เจ้าคนหนุ่มกับลังคนเท่าลังก็ลายแบ่งแสงแบ่งสารด้วยใจขี้เราสอนศีลธรรมได้ฟังกันแต่เจ้ามันมาได้ละเขย่า
แม่บุญยังเนาะ ขอบคุณนะครับ แม่ป้าหลวงก็ แม่ป้าหลวง ขอบคุณครับ
เวทีตะวันเย็นเย็นจะสอนเล่นซอยุคนฟังมาจูต่ออายุ100 ปีกันว่ามีให้จะต้องมีดีกันว่ามีปีจะต้องกู้กับกุ้ยสอบไผ่จะนักมัดไผ่ก็จะโวย
มาแล้ว
เจิงคนสวยแม่ไม้มวยหม้อ มีนี่แหละน้องน้องแหละนาย
โอ้ขอบคุณแม่พ่อหลวงเนอะนะครับอันนี้แม่ผู้นำของเราแม่บุญยัง
แม่บุญยังอ๋อขอบคุณนะเจ้า นายมอนนาจิตตังแบ่งกันเป็นส่วนจะมันม่วนตึงฝ่ายเปิ้นฝ่ายตัวเพราะบ่มีควรบ่มีตี้ไว้ครัวแม่ยิงบ่มีผัวมันบ่นัวม่วนกุน ตาวันลงคนฟังยุคเกานว่ายอกปล่อยยอกปล่อย
จะไปมาล่อด้วยนะ
นี่แหละน้องน้องแหละนะ
อ๋อ ถ้าบอกมีผัวนี่มันหมาม่วนก้นกะ
เจ้า
เอามาอย่างอ้อนฮะ
ก็น่าว่าไอ้
อันนี้สายาเจ้าแม่ศอกสิวเลยนะนั่งใกล้ไปได้ ลอน วันนี้นะมีการมีงานสถานบงวันเป็นมากันนะแก่นักนักกระจังโซระขอสวัสดีครับปีนายนกรับเปิดมาก่อนนะล้นลาม
พ่อนามาใหม่แปลงดินอ่อนมืออ่อนไว้นะไอ้เนอ
เจ้าเจ้า เจ้าเคยวันนี้ก็มีการมีวันสัทธาบงวันมาช่วยกันนะแก่นักปัตตากันมาตีมาว่าตีมัดได้มากันนักตึงไม่ไอ้ยิงนะป้อใจ ผู้สองละปากให้ใจวัฒนาบุญเขานักกันแน่บุญเขาลายแม่นะบุญโยงยังมาปานาน้ำใจบาดเดียวปอดใจก็จะขอไว้นอม แม่บุญยังนะนี่ป้าหลวงแม่ป้าหลวงเนาะ แล้วจะจวนเอาเมียเจ้าตัง ติด เมียให้น้องนี้ก็เป็นใจดี
กินข้าวตอนถ่ายพานางงานพี่น้องเจ้าบ้านจะไปฟังไปไหนจนมาฟังสอง กำลังใจจังซออีนายซออยู่นี่เจยแก้วเป็นหน้าบุญและวาสนาวันนี้ได้มาปะใส่กันแล้
เอาหน้าบุญได้เนอะน้องเนอะ
ว จริง แหละนะ
คนมามีบุญนะตึงมาได้นะมา